ดิมนะที่เคยแบบถามยาวๆแล้วมีช้อยให้ด้วย ที่ถามดีๆเขาก่อนนะครับถามว่า มีข้อสงสัยในการอ่านงบการเงินของกลุ่มธนาคารยาวมากเลยนะมีข้อสงสัยในการอ่านงบการเงินของกลุ่มธนาคาร Financial Leasing ครับว่าดูยังไง
ครับ
วงเล็บงบการเงินของธุรกิจทั่วไปพอจะเข้าใจได้แล้วครับ
อืม
เพราะดูเองแล้วงงมากเลยครับพยายามอ่านหนังสือหลายเล่มแต่ส่วนใหญ่ก็อธิบายถึงแต่งบการเงินธุรกิจทั่วๆไปซึ่งดูแล้วน่าจะมีหลักการประเมินความแข็งแกร่งที่ต่างกันเช่นในงบ cash flow มีเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานติดลบเงินสดสุทธิกิจกรรมการลงทุนในกลุ่มเหล่านี้คืออะไร
อืม
ไอ้โทษคือเอาไปทำอะไรเป็นส่วนใหญ่แล้วควรจะเป็นบวกหรือเป็นลบดีกว่ากันและเงินสดสุทธิจากกิจกรรมจัดหาเงินเป็นบวกตลอดแบบนี้เราจะดูได้ยังไงว่าเป็นผลการดำเนินงานที่ดีหรือไม่ดีครับ
ครับ ครับ ครับ
วงเล็บ
ครับ
เพราะในการงบการเงินธุรกิจอื่นเบื้องต้นเราเน้นดูที่ดำเนินงานเป็นบวกลงทุนเป็นลบจัดหาเงินเป็นลบวงเล็บปิด
ครับ
แล้วก็หัวข้อต่างๆในงบการเงินอ่านแล้วไม่เข้าใจครับเช่นวงเล็บกับรายการผล ขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นหมายถึงอะไรครับ
ครับ ครับครับ
อันที่3คืองบในกลุ่มนี้ดู DE ratio ได้ด้วยไหมครับแล้วดูอย่างไรเพราะดูตัวเลขนี่บานเลยครับยิ่งในธนาคารใหญ่ๆอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายอย่าทำคลิปสอนเลยจะดีมากครับ
ครับ ดูได้ดูได้ โอเค <coughs> อ่ะ
ที่
เดี๋ยวเบิร์ตอาจจะต้อง
จับประเด็นได้ใช่ไหมว่า
ได้จำได้จำได้จำได้ เดี๋ยวถ้าอันไหนพี่ตอบไม่ครบเนี่ยเดี๋ยวฝากเบิร์ตถามพี่อีกรอบละกันนะ เอาประเด็นแรกก่อนประเด็นเรื่องงบก่อนประเด็นเรื่องงบก่อน
หวังว่าผมจะรู้นะว่าพี่ตอบไม่ครบ <laughs>
<coughs> นะ อ่ะมาลองดูนะก็ประเด็นแรกเนี่ยเรื่องงบการเงินก่อนนะครับ เรื่องงบการเงินเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมันมีหุ้นอยู่หลายประเภทนะครับมีหุ้นหลายประเภทแต่ว่าแบ่งหลักๆเนี่ยเป็น2กลุ่มหลักๆพอ1คือกลุ่ม non finance กับ2กลุ่ม finance เอาแค่นี้ เพราะ non finance เนี่ยงบเหมือนกันเป๊ะเลยครับงบเหมือนกันเป๊ะนะครับ <coughs> คือแบบจะงบดุลงบการขาดทุนงบกระแสเงินสดเหมือนกันเป๊ะนะอย่างที่น้องเข้าใจถูกต้องแล้วคุณจะต้องมีกระแสเงินสดเนี่ยบวกลบๆถูกต้องแล้วนะครับ <coughs> งั้นที่ตัดทิ้งนะครับแต่ความยากนะครับอยู่ที่กลุ่ม finance นี่แหละนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะในกลุ่ม finance ด้วยกันเองนะครับย้ำนะครับในกลุ่ม finance ด้วยกันเองนะครับถูกแบ่งย่อยออกมาครับอีก 4-5 ประเภทครับ แบ่งย่อยมาอีก 4-5 ประเภท <coughs> ซึ่งก็มีความแตกต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะครับโดยสิ้นเชิงเลย <coughs> นะครับเช่นกลุ่มแบงก์ จะมีความซับซ้อนในเรื่องของโครงสร้างของธุรกิจเนี่ยสูงมากนะครับกลุ่ม non bank ก็คือเป็นกลุ่มพวกแบบ leasing อ่ะนะครับ กลุ่ม non bank เนี่ยจริงๆแล้วเข้าใจง่ายมาก ในกลุ่ม finance ทั้งหมดเนี่ยนะครับพี่ว่ากลุ่ม non bank เนี่ยเข้าใจง่ายที่สุดแล้วเพราะเขามักจะทำธุรกิจที่ไม่ได้ซับซ้อนมากนักเช่น ปล่อยสินเชื่ออะไรดีวะนึกก่อน <coughs> สินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกอ่ะสมมตินะสมมติอย่างเงี้ยคือมันแบบมันอย่างเดียวอะเบิร์ตมันเข้าใจง่ายมันไม่เหมือนแบงค์นะแบงค์เนี่ยโอ้โหสารพัดอย่างเลยเบิร์ตแบงค์เนี่ยนะหนึ่งคือรับออมเงินนะรับออมเงินอ่ะออมเงินอ่ะนะสอง
อืม
สองอะไรดีวะ สองคือเขาเนี่ยมีการปล่อยกู้ปล่อยกู้อะไรปล่อยกู้อสังหาปล่อยกู้บ้านกู้ซื้อบ้านยังไม่พอปล่อยกู้ธุรกิจ
อืม
SME เล็กๆ <coughs> ยังไม่พอปล่อยกู้ corporate คือแบบแบงก์ไม่ใช่ธุรกิจใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโครงสร้างของตัวธุรกิจที่ซับซ้อนมากหลากหลายมากวิเคราะห์ยากมาก แล้วยังไม่พอกลุ่มธนาคารเนี่ยนะมีเขาเรียกว่ากฎระเบียบนะยิบยับมาก
อืม
คือเพราะว่าเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นกลุ่มธุรกิจที่
อา
<coughs> เหมือนกับเป็นเสาหลักของประเทศอะเบิร์ดนึกออกปะเพราะว่าธุรกิจไหนก็ตามจะโตได้ก็ต้องมากู้เงินที่แบงค์ใช่ไหมฮะ <coughs> นั่นก็
อืม
มีกฎระเบียบของแบงค์ชาติเนี่ยที่ strict มากต้องรายงานงบการเงินถี่มาก <coughs> ต้องทำรายงานที่ยาวมาก <coughs> ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับปกติเนี่ย แต่ละบริษัทนะครับทุกๆไตรมาสเนี่ยจะมีการรายงานผลใช่ปะแล้วมีการวิเคราะห์บริษัทตัวเองว่างบการเงินเป็นไงบ้างเฮ้ยงบ Q1 เนี่ยดีไม่ดียังไงอะไรบ้างนะครับอันนี้รายงานตัวนี้เขาเรียกว่า MD&A นะครับย่อมาจาก Management Discussion and Analysis นะฮะประมาณนี้ MD&A เนี่ยเป็นสิ่งที่ VI เนี่ยโอ้โหจำเป็นมากๆที่ต้องอ่านเลยทุกไตรมาสนะครับอยู่ในเซตเลยอยู่เซตเลยนะครับ
ครับ
<coughs> ทีนี้จะบอกว่าบริษัททั่วไปนะครับจะมี MD&A เนี่ยแค่หน้าเดียว2หน้าเต็มที่
อืม
นะแต่ธนาคารเนี่ยนะครับธนาคารทุกแบงค์นะครับ MD&A นะครับขั้นต่ำ50 หน้าครับ
โอ้โฮ
ขั้นต่ำ50 หน้าครับนี่ขั้นต่ำนะครับฟังดีๆนะครับ50 หน้าขั้นต่ำนะครับ <coughs> ดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่ามันมีความซับซ้อนการทำความเข้าใจเนี่ยที่สูงมากๆนะครับ <coughs> นั้นจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ได้วิเคราะห์ง่ายอย่างที่คิดนะไม่ได้วิเคราะห์ง่ายอย่างที่คิดนะครับ <coughs> อ่ะตัดไปกลุ่มหนึ่งก่อนมากลุ่มที่2คือกลุ่ม non bank กลุ่ม finance เนี่ยอันนี้ยังถือว่าง่ายลงมากนะครับเพราะว่ากฎระเบียบเนี่ยไม่ได้ strict เท่ากับธนาคารเช่น
อืม
ไม่ต้องมีเงิน เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> ไม่ต้องมีวางเงินกองทุนเข้า Basel 3 ที่แบงก์ชาติไม่ต้องนะเพียงแค่ว่ามีกฎระเบียบบางอย่างบังคับอยู่เช่นกฎเกณฑ์บางอย่างบังคับอยู่เช่น
อืม
<coughs> เอ้ยคุณต้องมีเพดานดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะโอเคอันนี้คือพูดถึงคร่าวๆนะครับแล้วยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพวกประกันนะประกันก็อีกแบบหนึ่งเวิร์ดประกันชีวิตประกันภัยก็อีกแบบหนึ่งนะครับมีหลักเกณฑ์ในการวิเคราะห์เนี่ยแตกต่างกันไปหมดเลยโดยสิ้นเชิงเลย
อืม อืม
โดยสิ้นเชิงเลยแล้วก็ยังมีพวกนี้อีกกลุ่มสุดท้าย <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ บลจ.บริษัทหลักทรัพย์ นะก็คือผู้ให้บริการที่
อ๋อ
ผู้ให้บริการที่แบบนักลงทุนมาเปิดพอร์ตอ่ะนึกออกไหมเปิดพอร์ตแล้วก็ซื้อขายหุ้นอ่ะก็เป็นบริษัทหลักทรัพย์อีกก็อีกแบบนึงอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่ะบอกก่อนนะครับว่าในกลุ่ม
อืม
finance เนี่ยมันมีหลากหลายมากแล้วแต่ละธุรกิจเนี่ยก็วิเคราะห์ไม่เหมือนกันเลยนะมีจุดสำคัญไม่เหมือนกันนะคนละจุดกันนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่จะมาลองรีวิวสั้นๆแล้วกันครับว่าขอเลือกกลุ่ม leasing แล้วกันนะอันนี้ง่ายสุดที่ นักลงทุนสามารถที่จะเข้าใจได้นะครับ กลุ่ม leasing แล้วกันนะครับว่าเราควรจะดูงบการเงินยังไงบ้างนะครับ
อืม
จะบอกก่อนแบบนี้ครับว่า คีย์ของงบการเงินนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่การท่องจำ
อืม
มันไม่ใช่การท่องจำเบิร์ต มันเป็นเรื่องความเข้าใจในตัวธุรกิจ ย้ำนะครับงบการเงินนะเบิร์ตมันเป็นเพียงแค่ รายงานแสดงผลลัพธ์ของการดำเนินธุรกิจใช่ไหม มันเป็นแค่ผลลัพธ์
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการจะอ่านผลลัพธ์ได้จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่การเรียนครับว่าเอ้ย บรรทัดนี้หมายความว่าไงบรรทัดนี้หมายความว่าไงไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ การที่เราจะเข้าใจธุรกิจนี้ได้ครับมันต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยต้องศึกษาคุณภาพธุรกิจ ว่าธุรกิจเขาเนี่ยหนึ่งเขาทำอะไร แล้ว
อืม
เขามีแหล่งทุนมาจากไหน แล้วเขาเอาอะไรให้ลูกค้าแล้วมันมีความเสี่ยงอะไรกับธุรกิจนี้บ้าง สุดท้ายมันคือความเข้าใจในตัวธุรกิจครับแล้วงบการเงินเนี่ยมันจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเราถึงว่าจะเอางบการเงินมากางปั้งแล้วบอกโอ้โหบรรทัดนี้แปลว่าอะไรเงี้ยครับ โอ้โหบอกเลยครับว่ายากมากเพราะอะไรครับเพราะ บริษัทเดียวกันเอาใหม่บริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเบิร์ต leasing เหมือนกันเอาแค่นี้เลย leasing เหมือนกันก็มีนโยบายเนี่ยในการจัดทำงบการเงินที่แตกต่างกัน พี่ถามว่าถ้าเราดู
อืม
leasing 2ตัวตัวนึงเนี่ยมีบรรทัดเท่านี้มี10บรรทัดเข้าใจหมดละแต่พอดีครับบริษัทที่เป็นคู่แข่งกันครับมีบรรทัดที่11 12ขึ้นมาแค่นี้ก็ไม่เข้าใจแล้วครับเบิร์ต ถูกไหม
<chuckles>
ถ้าเราไม่เข้าใจธุรกิจอะนะครับดังนั้นเตือนคำพี่เท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยคือรู้เลยว่า น่าจะ miss ข้อนี้อยู่อะ คือไปพยายามจะแบบจะแกะงบการเงินมากกว่าที่จะเข้าใจตัวธุรกิจมากกว่านะครับอ่ะโอเคนะก็อันนี้ฝากไว้นะครับว่าจริงๆแล้วควรศึกษาธุรกิจให้มันลึกซึ้งให้มันถ่องแท้แล้วคุณจะเข้าใจงบการเงินได้ง่ายมากขึ้นเพราะ
อืม
พี่บอกว่างี้การเข้าใจงบการเงินหรือการศึกษางบการเงินที่ดีคืออะไรนะครับคือ การที่พอเราเห็นแต่ละบรรทัดฟังดีๆนะการที่เราเห็นงบการเงินแต่ละบรรทัดครับเบิร์ตเราต้องจินตนาการถึงกิจกรรมหรือ activity เนี่ยที่บริษัทนั้นทำได้เลยครับ
อ่า
เข้าใจไหม แล้วเห็นว่าตัวเลขนี้มันมาจากอ๋อบริษัททำนี้ เนี่ยวะต้องเห็นภาพนั้น ต้องเห็นภาพนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าการต้องท่องว่าบริษัทนี้มันแปลว่าอะไรไม่ใช่
อืม
โอเคไหมนะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองรีวิวสั้นๆกันดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค
ครับ
งบการเงินของบริษัทที่เป็น finance เนี่ยนะครับที่เป็น leasing เนี่ยนะครับอันดับแรกเนี่ยจะมีเรื่องของงบดุลใช่ไหมฮะ ในงบดุลเนี่ยแน่นอนว่า สิ่งที่เราต้องวิเคราะห์อย่างแรกเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในงบดุลของตัวบริษัท finance เนี่ยไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีอะไรมาก
อืม
ในงบดุลเนี่ยจะแบ่งเป็นทรัพย์สินเท่ากับหนี้สินบวกทุนใช่ไหมฮะนะเหมือนบริษัทอื่นๆทั่วไปนะครับ แต่สาระสำคัญเนี่ยอยู่ในฝั่งทรัพย์สิน
อืม
สาระสำคัญนะอยู่ในฝั่งทรัพย์สินกับหนี้สินนะสองตัวนี้สำคัญมากเลย มันคืออะไรบ้างมาดูกันนะครับอันดับแรกเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยจะมีตัวหนึ่งครับที่สำคัญสุดๆคือลูกหนี้การค้า
ครับ
ลูกหนี้การค้านะลูกหนี้การค้าเนี่ยในธุรกิจไฟแนนซ์เนี่ยจะไม่ได้เรียกว่าลูกหนี้การค้า เขาเรียกว่าลูกหนี้สินเชื่อ เขาเรียกว่าลูกหนี้สินเชื่อ คำถามครับ บริษัทที่ทำไฟแนนซ์นะครับ เบิร์ตคิดว่าควรมีลูกหนี้สินเชื่อเนี่ยมากหรือน้อยดี
มีมาก
ต้องมีมากถ้ามีลูกหนี้สินเชื่อมากก็แปลว่ารายได้ดอกเบี้ยก็จะมาก
อืม
ใช่ปะ ดังนั้นหัวใจข้อแรกนะในฝั่งทรัพย์สินก็คือลูกหนี้
อืม ครับ
ต้องเติบโตขึ้น ต้องเติบโตขึ้นถ้าลูกหนี้เติบโตขึ้นคุณมันต้องดูรายได้เลยรายได้โตขึ้นอยู่แล้วนี่ออกใช่ไหม
อืม
ดังนั้นหัวใจของธุรกิจไฟแนนซ์เนี่ยครับหัวใจไม่ได้อยู่งบการเงินครับหัวใจไม่ได้อยู่ที่งบกำไรขาดทุนหัวใจอยู่ที่งบดุล หัวใจอยู่ที่ลูกหนี้สินเชื่อว่าเติบโตขึ้นไหมตามเป้าหมายไหมดังนั้นนะครับธุรกิจไฟแนนซ์เนี่ยเวลาที่เขาตั้งเป้ากันอ่ะเขาไม่ตั้งเป้ารายได้เบิร์ตไม่ตั้ง เขาจะตั้งเป้าลูกหนี้กันลูกหนี้โตไหมโตกี่เปอร์เซ็นต์ 20% 30% หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะมัน relate โดยตรงอ่ะถ้าลูกหนี้เยอะ คุณก็แค่เอาเพดานดอกเบี้ยเขาที่เขาเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยไปคูณปุ๊บได้มาเป็นรายได้เลยถูกต้องไหมมันง่ายอ่ะ
อืม
ดังนั้นหัวใจคือการสร้างลูกหนี้ต่างหากนะครับประมาณนี้ในฝั่งของทรัพย์สินนะครับ ส่วนตัวฝั่งของตัวหนี้สินแน่นอนครับว่า
ครับ
หนี้สินเนี่ยคำถามต่อมาคือถามว่าอย่างนี้ถามว่าบริษัทเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยที่เป็นทำปล่อยสินเชื่อเนี่ยที่ถามว่าเขาจะเอาเงินที่ไหนมาปล่อยสินเชื่อล่ะเบิร์ต
ก็ต้องไป กู้มา
ก็ต้องไปกู้มาดังนั้นก็ต้องดูต่อครับว่าเอาในฝั่งตัว หนี้สินเนี่ยนะครับเขาเนี่ย ไปกู้หนี้มาช่องทางไหนบ้างเช่นธนาคารเช่นรับฝากเงินเช่นหุ้นกู้
ครับ
ซึ่งแต่ละช่องทางเนี่ยก็มีอัตราดอกเบี้ยที่ไม่เท่ากันนะแล้วก็มีความเสี่ยงที่ไม่เท่ากันอย่างนี้เป็นต้น
อืม
มีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกันไปเลยเบิร์ตเช่นมันจะมีความเสี่ยงที่ก็ต้องดูวิเคราะห์ลึกลงไปอีกนะในเรื่องของคำว่าอัตราดอกเบี้ยคงที่กับอัตราดอกเบี้ยลอยตัว อะไรแบบนี้
อืม
ก็ไปวิเคราะห์พวกนี้ต่อนะครับเป็นต้นนะครับโอเคนี่คือฝั่งหนี้สินนะครับส่วนฝั่งทุนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคือบริษัทเติบโตขึ้นฝั่งตัวทุนก็กำไรสะสมก็มักจะต้องเติบโตขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมครับในฝั่งทรัพย์สินก็จะประมาณนี้
อ้าวเสียงเงียบ
ได้ยินปะ
เออได้ยินเสียงละได้ยินแล้วได้ยินละ
โอเค
ชัดเหมือนเดิมเลย
โอเคโอเค โอเคงงเหมือนกันจู่ๆมันก็เสียงตัดไปเลยอ่ะไม่เป็นไรมาต่อนะมาต่อนะ โอเค ต่อที่ตัวงบการเงินงบกำไรขาดทุนนะของ Finance นะครับ งบกำไรขาดทุนของ
ครับ
Finance เนี่ยนะครับตัวฝั่งรายได้เนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ตัวที่จะมีปัญหาจริงๆเนี่ยคือประโยคนี้
อืม
คือรายการที่เรียกว่า อะไรนะที่น้องเขาพูดมาว่า คาดการอะไรวะขาดทุนอะไรนะ จริงๆภาษาอังกฤษมันคือ expect credit loss นะครับ
อ่า
เขาเขียนมาว่าไงนะ พอดีว่าไม่ค่อยได้ดูภาษาไทยเท่าไหร่นะครับ
ไม่ใช่กลับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กลับรายการใช่ไหม
ไม่ใช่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 
อ๋อ ผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องนะภาษาอังกฤษมันคือ expect credit loss นะครับ ECL นะครับ โอเคตัวนี้คือสาระสำคัญเลยครับ ตัวนี้คือรายการที่สำคัญมากที่สุดของกลุ่ม Finance นะครับ มันคือการตั้งสำรองหนี้เสีย
อืม
ย้ำนะครับมันคือเงินตั้งสำรองหนี้เสีย นะครับ แต่หนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่หนี้เสียนะครับมันคือ NPL NPL เนี่ยไม่ได้แปลว่าหนี้เสียเบิร์ด ฟังดีๆนะ อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะให้มาอธิบายfinancial ทั้งหมดเนี่ยในวันนี้คงยากนะครับ แต่คร่าวๆเป็นตัวๆไปแล้วกันนะครับว่า NPL เนี่ยไม่ใช่หนี้เสีย NPL เนี่ยคือ non performing loan หรือ หนี้สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันแปลแค่นั้น มันแปลว่าถ้าหนี้เนี่ยนะครับลูกหนี้เนี่ยเบี้ยวหนี้เกิน3เดือน3งวด3เดือนนะ จะถูกตัดเป็น NPL แปลว่าต้องหยุดรับรู้รายได้ ต้องหยุดรับรู้รายได้มันเลยเรียกว่า non performing loan โอเคไหมแต่ไม่ได้แปลว่าหนี้เสียไม่ใช่ ไม่ใช่
ครับ
นะหนี้ยังไม่เสียหนี้เสียต่อเมื่อว่าลูกค้าไม่จ่ายแล้วอันนั้นเรียกหนี้เสีย โอเคไหมก็อาจจะมีการกระบวนการต่อไปเช่นขายหนี้ออกหรือ write off เนี่ยมันจะบอกว่ามีศัพท์เยอะมากๆครับจริงๆแล้ว โอ้โหมันยากมากที่จะมาอธิบายทั้งหมด ในการตอบคำถามสั้นๆนะครับคร่าวๆแล้วกันว่า ECL เนี่ยคือตัวกำหนดเลยครับว่ากำไรสุทธิจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ ECL เลย บอกเลย ประเด็นหัวใจจริงๆของคอธุรกิจเนี่ยอยู่ที่รายได้อยู่ที่ลูกหนี้ใช่ปะแต่ตัวที่ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับอยู่ที่ ECL ซึ่งตัวนี้สำคัญมากๆคืออย่างนี้เบิร์ต ถ้าบริษัทเนี่ยนะ กำไรออกมา กำไรสุทธินะออกมาดูดีมากเนี่ยอย่าเชื่อเด็ดขาด ย้ำเลย
อืม
ห้ามเชื่อเด็ดขาดเราเห็นว่ากำไรบริษัทFinance เนี่ยนะครับออกมากำไรโอ้โหเติบโต 30% เงี้ย บอกเลยครับว่าให้คุณโยนทิ้งไปเลย ให้คุณโยนทิ้งไปเลยครับ หัวใจคุณต้องไปดูว่าแล้วบริษัทเนี้ยมีการตั้งสำรองหนี้เสียเนี่ยยังไง เพราะมันมีหลายเคสที่บริษัทนั้นนะครับ ไม่ตั้งสำรองหนี้เสียเบิร์ต ไม่ตั้ง NPL เกิดนะเบิร์ตแต่ไม่ตั้ง ทำได้นะครับเพราะในอดีตมีการตั้งไว้แล้ว ดังนั้นของใหม่อ่ะไม่ตั้งเพิ่มก็ได้ นึกออกไหมแต่บางครั้งเนี่ยซ้ำหนักนะซ้ำหนักนะมีการกลับรายการด้วยอ่ะกลับรายการมาละ กลับรายการคือไอ้ที่เคยตั้งไปแล้วอ่ะ เอากลับรายการกลับมาเป็นกำไร ไอ้ที่เคยตั้งไปแล้วอ่ะผมเมื่อตั้งปั๊บจะเป็นรายจ่ายทันทีนะเมื่อตั้งแล้วจะเป็นรายจ่ายทันทีแต่บางเคสเนี่ยเฮ้ยอยากให้กำไรมันสวยเบิร์ดกลับรายการมา
อืม
เป็นบวกมันเป็นกำไรเพิ่มเฉยเลย ดังนั้นกำไรก็จะแบบสวยหรูสวยงาม
คือเมื่ อตั้งสำรองหนี้เสีย มันจะถือว่าเป็นรายจ่ายก็จะทำให้กำไรน้อยลง
ใช่
แต่
ใช่ถูกต้อง
ถ้าสมมุติว่า เขาทำสลับกันก็คือแทนที่จะตั้งสำรองหนี้เนี่ยไม่ตั้งด้วย
ใช่
แล้วก็ไปกลับของเก่ามา
ใช่
ไอ้อย่างนี้
ใช่ถูกต้อง
มันก็จะทำให้จาก รายจ่ายที่ไม่มีกลายเป็นรายได้ขึ้นมาอีก ก็เพิ่มเป็นกำไร
รายได้ใช่ถูกต้อง ใช่
อ่า
ใช่ <coughs> ซึ่งพี่ว่า
แล้ว ไอ้ที่มันกลับออกมาเสร็จ
ไม่ค่อยดี
ไอ้ที่มันกลับออกมาเสร็จไอ้ที่มันกลับออกมาเสร็จเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหน
ไม่ค่อยดี
เวลาเขากลับรายการออกมาแล้วไอ้ก้อนนี้มันไปอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงไหนคืออะไรก็อยู่ที่เดิม อยู่ที่ ECL เหมือนเดิม อยู่ที่ ECL เหมือนเดิมเป็นกลับการไง
อ๋อก็คือ ECL นั่นแหละอ่า
ใช่แต่เป็นกลับรายการก็เป็นคนละสัญลักษณ์อ่ะครับ
อ่า
ครับก็คือจากลบเป็นบวกอ่ะว่าง่ายๆครับ ไปอยู่ท่าเดียวกันครับ
ครับ
นะครับก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องดูมากๆครับยกตัวอย่างเช่นเบิร์ตปีที่แล้วอ่ะปี2020ใช่ป่ะ
ครับ
ปี2020เนี่ยธนาคารเนี่ยบางธนาคารเนี่ยงบ Q ประกาศออกมาโอ้โหกำไรเหลือน้อยมากเลย บางบริษัทครับบางธนาคารครับกำไรมากเลยเราคิดไปเองครับว่าโอ๊ยกำไรเยอะแปลว่าดีกำไรน้อยแปลว่าไม่ดีอันนี้ครับคือถือว่าผิดอ่ะเพราะว่า อย่าง <coughs> ที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่กำไรเยอะๆที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยตั้งสำรองน้อยผิดปกติก็ได้ ซึ่งดีหรอ
อืม
ไม่ดีไงนึกออกไหม นั่นแหละบางธุรกิจที่กำไรเห็นน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย conservative มากก็เลยตั้งสำรองมากผิดปกติ ปลอดภัยกว่าไหมแบบนี้นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราตัดสินใจที่ สิ่งที่เห็นที่กำไรสุทธิไม่ได้ครับพี่บอกเลยว่างบกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับ เป็นงบที่บิดเบือนได้ง่ายที่สุดแล้ว ง่ายที่สุดแล้วเราไม่ควรดูอย่างยิ่งเลยคือกำไรสุทธิครับไม่ควรดูเลยครับ อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือเรื่องของงบกำไรขาดทุนคร่าวๆนะครับส่วนงบกระแสเงินสดบ้างนะสุดท้ายแล้วนะครับงบกระแสเงินสดเนี่ย แน่นอนว่าถ้าเราเข้าใจอ่ะกิจกรรมของธุรกิจว่ากิจกรรมหลักของเขาคืออะไรมันคือการที่เขาเนี่ยนะ เอาเงินเขากู้เงินมาก่อนกู้เงินมาใช่ปะกู้เงินมาดังนั้นเนี่ยกู้เงินมาทุกปีถ้าอยากให้ลูกหนี้เพิ่มขึ้นต้องทำไงก็ต้องกู้หนี้มาเพิ่มขึ้นนะพอกู้หนี้มาเพิ่มขึ้นปุ๊บกิจกรรมการเงินน่ะต้องเป็นบวกอยู่แล้ว
อืม
นะเป็นเรื่องปกติของธุรกิจนี้ย้ำว่าเป็นเรื่องปกติของธุรกิจนี้มันไม่เหมือนกับธุรกิจทั่วไปนะครับ หนึ่งคือกู้เงินมาในกิจการเงินเป็นบวกนะครับสองคือเขาเนี่ยต้องเอาเงินเนี่ยไปให้คนอื่นกู้นะเช่นพอไปกู้เสร็จปุ๊บเนี่ยกู้ซื้อรถกู้ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม
เขาสัญญาว่าจะผ่อน4ปี5ปีดังนั้นเวลาเก็บเงินได้จะเก็บเงินต้นบวกดอกเบี้ยใช่ปะเงินต้นบวกดอกเบี้ยนะ
อืม
เขาก็จะได้ ทยอยออกมานะคือผ่อนไป5ปีนะก็ปีแรกเนี่ยได้กลับมาแค่ส่วนหนึ่งนะบวกดอกเบี้ยดังนั้นเนี่ยในกิจกรรมดำเนินงานจะต้องเป็นลบอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของอุตสาหกรรมนี้แต่ถ้าตรงกันข้ามครับเบิร์ตถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่
ครับ
กิจกรรมดำเนินงานเป็นบวกเมื่อไหร่อันนี้สัญญาณไม่ค่อยดีครับ ตรงกันข้ามกันถ้าสัญญาณเป็นบวกเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าหนึ่งเขาเนี่ยไม่ค่อยปล่อยลูกหนี้ออกไปแต่ยังเก็บลูกหนี้ได้อยู่นะ
อืม
อย่างนี้แปลว่าในอนาคตอาจจะไม่โต
อืม อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับ คร่าวๆนะส่วนในของกิจกรรมลงทุนนะควรเป็นไรก็จริงๆก็ควรเป็นลบนะครับ
อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ตอบ อ่าครับ กิจกรรมลงทุนควรเป็นลบ
โอเคนะครับ ก็
กิจการดำเนินงานเป็นบวก
ใช่ใช่ควรเป็นลบก็คือเขาต้องมีการขยายสาขาไง
ดี กิจกรรมลงทุนเป็นลบกิจกรรมดำเนินงานเป็นบวก
ใช่
ดี
ใช่ถูกต้อง ฮะไม่ใช่
อ่า เฮ้ยเป็นลบเป็นลบทุก
กิจกรรม กิจกรรมงานเป็นลบ
ครับเดี๋ยวพี่สรุปไปดีกว่าครับ
โอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะกิจกรรมดำเนินงานควรเป็นลบนะกิจกรรมลงทุนควรเป็นลบกิจกรรมการเงินควรเป็นบวกลบลบบวกมันจะสลับกันจากทั่วไปจะเป็นบวกลบลบนะ
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
อ่าอันนี้ อันนี้ก็คือตอบอีกคำถามละแล้วคำถามสุดท้ายถามว่า
โอเค
ดู DE ได้ด้วยไหมครับ
ถามว่าอะไรเปลี่ยนมุมบ้าง ดูได้นะ เอาว่าอย่างนี้ครับ
อืม
DE ratio เนี่ย ในมุมมองของธุรกิจนี้ดูได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะมีแค่เรียกว่าเหมือนกับเป็นเพดานครับเพดาน DE นะว่าเพดาน DE เนี่ยของแต่ละบริษัทใน Finance เนี่ยอาจจะแบบเช่น6เท่า7เท่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเท่านั้นเองเอาไว้ดูแล้วก็เพื่อจะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการเพิ่มทุนเท่านั้นเองครับ มันก็จะไม่ใช่เป็นมุมมองของความเสี่ยงอะเบิร์ต มันจะไม่เหมือนกันอะมันจะไม่เหมือนกับธุรกิจทั่วไปอย่างที่บอกว่าธุรกิจการเงินเนี่ยกลุ่ม Finance เนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันวิเคราะห์ จะบอกยากกว่าก็ยากกว่าแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันอะพี่ว่ามันก็ไม่จริงๆส่วนตัวคิดว่ามันง่ายอะแต่ว่า มันแค่ไม่เหมือนกันอะสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับแนะนำเลยคือเท่าที่ฟังคำถามเนี่ยรู้เลยว่าจริงน้องคนนี้พยายามศึกษางบการเงินมากๆนะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่พี่คิดว่า เราอาจจะ mismatch ไปอ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราต้องเข้าใจธุรกิจแบบสุดๆเลยคือการที่เราบอกว่าเราอ่านงบการเงินของบริษัทกลุ่ม Finance แล้วเราไม่เข้าใจเนี่ยมันแปลว่าอะไรจริงๆแปลง่ายมาก มันแปลว่าเราเนี่ยยังไม่เข้าใจธุรกิจกลุ่ม Finance เลย และเชื่อต่อเลยว่าแยกคำว่า leasing เช่าซื้อไม่ออกด้วย
โอ้อืม
นะครับ คือถ้ารับรองได้ว่าเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือมันเป็นเรื่องปกตินะครับเบิร์ตที่นักลงทุนมือใหม่เนี่ย อาจจะแบบ เขาเรียกว่าโฟกัสผิดจุด นะ
อืม
เข้าใจผิดจุดคือทุกคนพยายามเข้าใจว่าเฮ้ยมันต้องงบการเงินสิวะเป็น VI ต้องงบการเงินอันนี้ใช่ไม่ผิด แต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าพี่เชื่อว่ามันมีความเข้าใจที่ผิดอยู่หลายๆอย่างว่า จริงๆอ่ะขั้นตอนนะครับของการวิเคราะห์ธุรกิจนะเบิร์ตจริงๆอ่ะมันต้องเริ่มต้นจากการที่วิเคราะห์คุณภาพธุรกิจก่อน ต้องอ่าน business model ให้ขาดก่อน เข้าใจ Five Force Model ให้ขาดก่อนก่อนที่จะมาจับงบการเงิน นะไม่ใช่มาถึงปุ๊บยังไม่เข้าใจธุรกิจเลยมาถึงเจาะงบการเงินเลยอันนี้พี่บอกเลยว่าผิดแน่นอนผิดแน่นอนแต่เข้าใจว่าอย่างนี้
อืม
นักทุน VI มือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยเราอะอยากประเมินมูลค่าเป็นนึกออกปะเราอยากประเมินมูลค่าเป็นเราก็เลยบอกว่าวิ่งเจาะมาที่งบการเงินเลยนึกออกไหมอันเนี้ยซึ่งบอกเลยครับว่า
อ่า อืม
พี่ฟันธงได้ว่าไม่ถูกต้องครับ ไม่ถูกต้องเพราะว่า
อืม
เบสิกจริงๆต้องเข้าใจตัวคุณภาพธุรกิจก่อนวิเคราะห์เขาเป็นก่อนว่าเขาทำอะไร มี detail ของการทำธุรกิจยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะซึ่งปกติเนี่ยถ้าในคอร์สฟรีของเราเนี่ยเราจะสอนเป็นขั้นตอนใช่ไหม ในเช่นทางเดียวกันนะครับในเวิร์กช็อปของเราเนี่ยพี่ก็ย้ำช่วงคุณภาพธุรกิจก่อนเสมอนะครับว่า
อืม
เฮ้ยต้องเข้าใจคุณภาพธุรกิจก่อนต้องเข้าใจ การทำมาหากินลักษณะธุรกิจจริงๆก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามาถึงจับงบการเงินเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกันใหญ่นะ
อืมอืม
เพราะเราก็แบบไปยึด
อันนี้ผม
อยู่กับเชิงปริมาณอะไรเงี้ย
อันนี้ผมจำได้เลยตอนที่พี่ไลฟ์พวกหุ้นการเงิน ใน member ศิษย์เก่า วันจันทร์ตัวแรกๆเนี่ย พี่ก็ คือเราใช้เวลากับไอ้คำศัพท์ที่เป็นเรื่องธุรกิจอะเยอะมากเลยไอ้เช่าซื้อจำนำ
ใช่ ใช่ เยอะมากใช่
leasing
ใช่
ซื้อเช่าอะไร
leasing อะไรเงี้ย
เออมันต่างกันยังไงและไอ้
ใช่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 
อะไรนะนิม แล้วก็อะไร ไอ้ส่วนต่าง
ใช่ใช่ใช่
ดอกเบี้ยอะไรพวกเนี้ยเพดานแต่ว่าจำได้ว่าครั้งแรกๆพี่ทำดีมากก็คือ เอาสองตัวมาแบบ battle กันเอาสวัสด์ตอนนั้น MTC สวัสด์มั้ง เอามาเปรียบเทียบกันมันก็เลยแบบ
MBC ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้แบบผมว่ามันจับภาพได้หลากหลายเร็วขึ้น
เห็นภาพ
ใช่ไหมว่าพี่ก็จะอธิบายว่าเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันทำอะไรต่างกันบ้างไอ้เจ้านี้ NPL rate เป็นเท่านี้อีกเจ้านึงเป็นเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เพ ราะอะไรมันมีเหตุผล
เจ้านี้ product นี้ อีกเจ้านี้อีก product นึง
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มาเดี๋ยวแป๊บนึงใช่ใช่เดี๋ยวเราเดี๋ยวแป๊บนึงนะเบิร์ตเรา
อืม
move แป๊บนึงใช่อันเนี้ยเบิร์ตจะบอกว่า มันอย่างที่เบิร์ตพูดอะถูกต้องเลยเพราะว่า คือถ้าเราไปดูงบการเงินใช่ไหมโหเย็นเลยว่ะถ้าเราไปดูงบการเงินใช่ไหมอย่างเดียวนะแล้วเราไปดูแบบ NPL ว่าเฮ้ย NPL เจ้านี้ 1% อีกเจ้าหนึ่ง 4% แปลว่า 4% มันแย่มากอันเนี้ยเห็นไหมว่าเราจะเข้าใจผิดทันทีแล้วหลงทิศเราวิเคราะห์หุ้นผิดทันทีแต่ในความเป็นจริงคือต้องเข้าใจตัวธุรกิจลึกซึ้งมากๆว่าเฮ้ย 1% นะ 1% เพราะอะไร 4% นะ 4% เพราะอะไรนึกออกใช่ไหม ใช่
ซึ่งที่เราไลฟ์พี่พาดเอามา
มันจะไปฟันธงแบบที่ตรงๆไม่ได้อะเบิร์ต
แล้วจะเล่าต่อว่าที่พี่พาดเอามาไลฟ์วันจันทร์เนี่ยคือเราคุยกันไปหลายตัวมากเลยนะมันเลยทำให้เห็นภาพมากขึ้น อะไรอีกบ้างนะติดล้อก็คุยกันแล้วนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ติดล้อ
ใช่ใช่คุยไปแล้วอมนะก็คุยหมดแล้วคือจำนำทะเบียนเนี่ยคุยมาทุกบริษัทแล้วยกเว้นสัก
อามานะ ASK
ใช่ใช่ใช่
ไมโคร
ใช่ใช่ใช่
โอเค นะครับคิดว่าท่านนี้น่าจะได้คำตอบไป อย่างสาแก่ใจนะครับสมกับที่ถามมายาวเหยียด <laughs> ได้คำตอบไปยาวเหยียดเช่นกัน
อยากสาแก่ใจ
คิดว่าน่าจะแฮปปี้นะครับถ้ามีคำถามก็ถามอีกได้ท่านนี้ถาม